TCL Time to go big พร้อมหรือยังกับ TCL ที วี เก้าสิบแปด นิ้ว ที่ขายดีอันดับหนึ่งของโลก แค่ดีไม่พอ เพราะใหญ่ได้อีก ภาพคมเวอร์ พร้อมเปิดประสบการณ์ใหม่ในการดูทีวี ความสุขก็มากขึ้น Air TCL เย็นถึงใจเวอร์ใน สามสิบ วิ อากาศเย็นสดชื่น สอง ทิศทาง เช็คคุณภาพอากาศได้แบบเรียลไทม์ ประหยัดไฟยิ่งขึ้น เย็นเต็ม บี ที ยู พร้อมรับประกันสูงสุด สิบ ปี TCL ตู้เย็นพรีเมียมฟรี Built-in ใหญ่เวอร์กว่าเดิม จบทุกกลิ่นด้วย T-Fresh และ Pure Air ล็อกความสดไว้ทุกชั้น ตู้เย็น TCL ที่ใช่ของทุกคน TCL เครื่องซักผ้าอัจฉริยะ พลังซัก smart อ่อนโยน ซักอบครบจบในเครื่องเดียว ให้การซักผ้าไม่ใช่เรื่องใหญ่อีกต่อไป TCL Time to go big เรื่องใหญ่เราจัดให้ TCL Inspire Greatness.